สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ นี่หิมะนะคะ หิมะตกนะคะ เราไม่กลัวนะคะ เรามีร่มนะคะ Wanida มีร่มนะคะ Wanida ไม่กลัวนะคะ ตกหนักมากนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อู้ดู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  เรามีร่ม เรามีร่มนะคะ นี่นะคะ ไม่หนาวเลย ไม่หนาวเลยนะคะ นี่ ว้าว ตึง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 นะคะ วันนี้ ดู อู้ เดี๋ยว Wanida ให้ดูนะคะ ให้ดูข้างหลังเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อู้ยดู เยอะมาก เพื่อนๆดูสิ ดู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  ดูมันปลิวอะ ดูสิ โอ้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 ยดู ดูสินะ ท่วม ดู โอ้ยตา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 ย นี่นะคะ หิมะ โอ้ยแข็งแล้ว เริ่มแข็งแล้ว เพื่อนๆเริ่มแข็งแล้ว แข็งแล้ว แข็งแล้ว โอ้ย เอาแล้ว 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 หิมะ เริ่มแข็งแล้วนะคะ เริ่มหด เริ่มแข็งแล้วนะคะ Wanida นะคะ โอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะคะ ดูดูดูจ้า โอ้ยดู นางแบบนะคะ นางแบบเนี่ย นางแบบเดิน ตึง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  สูงมากนะคะ ตอนนี้หิมะนะคะ หิมะแบบเท่าหัวเข่าแล้วนะคะ สูงจริงๆนะคะ ตอนนี้ตกหนักมากเลยค่ะ หิมะที่นอร์เวย์นะคะ โอ้ยดู Wanida กางร่มนะคะ โอ้มาสัมผัสความหนาวเย็นกับ Wanida นะคะ ดู แต่สวยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มามาจ้า ดู ดูร่ม ดูร่ม เห็นไหม <laughs> ดูร่มสิ หิมะทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะ